เจ้าบ่ได้เอาบอลเราทีมหัวเฮ้อพุ่นน่ะเขาน่ะเอาให้เอา
ป้าผักหมักหุงตำแล้วตอนนี้
ไปเอาขอนบยาบ แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยว
เขาหนาบ่ให้เอา
โอ้ยนาง
พระเจ้าดูกินบ่ในหันดูไส้
ไปแม่จอกแม่
ไส้หรือหิน
ใช่
หิน ก็แม่นไส้ไส้ที่ร้ายเถอะ
โอ้ย
อยู่กลางแดด
อืม
ดีนะยังมีห่มหมองนี้เฮาอยู่เนาะ
เอ้ยหมดน้ำ
หมองนี่แหละเหมาะโง่เลยแหละเทิงคมเทิงได้เด่นน้ำบางนี้
มอมอย มากี่หิน อยากดินน้ำดอน
เอาก็ยังว่าไอ้มีมากช่วง
แต่
ยำแรกนะก็นั่งเบิดแถวนี้เต็มเบิด
แต่เครื่องโตเลยเด้อจะไหนก็เบิดหัวได้
น้ำกันลง
เขามา
มูเล่น
บัดนี้
นั่งเลย
กับผู้ชายได้หายแล้วนี่หาแถวนี้แหละ
อ้ายมากกันนั่งเล่นแถวไหนนี่ในหลุมนี่
หาจอกหาจับกันอยู่
คงเคยมาเนาะ
เขามาปิกนิกมากินกระท่อมกินเหล้ากินเบียร์เต็ม
ทินใช่ไหมนักทิน
ฮะ
ไม่ต้อง
ไม่เอา
ไม่เอา
สร้างน้ำ
เอาไผเอาจ่อเข้าไปใส่เลย นี่แหละน้องกระติกนะ
ที่สุด
แม่ขึ้นไปเล่นอีกเพิ่มไป ไอ้ปีกเนี่ยมันไม่ได้เลิก
ในตะเวนนี่ย้ำได้สิแกคะแกยังนี่บ่
น้ำแห้งน้ำแห้ง แม่เดียว
ไอ้บ้าง ไอ้บ้าง
ถือลงไปยังกับคุกนะจะเป็นซ่า
เอาเสี่ยวแน่ติ
<laughs> โอเค
ในตะเวน
พูดนะ
เอ้า จริงนะบัตรนี้โบแมนคอนเทนต์
<laughs> ตาย
จริง
เล่าว่าแบบนี้เนาะ
อีแม่
ไปผ่าดูนายยไปเนี่ย
แม่ แม่ เจร้องว่าระวังกี้เน่าเด้อ ระวังปลาตายเด้อว่าสั้น
ตายเลยต้นหนึ่ง
<laughs>
มาตายเลยต้นหนึ่ง
เจ็บปลาเหม็นกีไปดอก พี่น้องสัมผัสได้ว่าทางนั้นมืดคนพี่น้อง
มันมืดแน่
แต่ว่านาดกับอันคุณนายนั่งโลด มาเด้อมาเด้อมาเสิร์ฟเด้อ
จอกแกกัน
อีหางดงกันนั่นนี่แหละ นี่มันเป็นกอไข่เอานี่
ความสุขของแม
คุณนอกกระจังประมาณเพียงเอวนี่แหละ
่
เลย
อ๋อเนาะ
จ้ะ
ไหล เอาว่าอันนี้นะพูดถึงหน่อยน้อย
เตรียมร่องมา
ไปล่องแล้วคุณไป
ไป
ไปพูด
ไปลูก
แล้วมันจะเป็นหาดทราย
ตายจะไป
หมอน่ะก็โคตรชิว
ใช่จะง่ายล้างลงอ่ะเด้อ ผลิตน้ำกระเจ้าทำตะกร้อง ไปแล้ว รวดเร็วทันใจ
โอ้ย
แม่จาน
<laughs>
หัวน้ำเนาะ อยากไปทำกับเจ้าได้ เขาเจ้าสิไปเกาะนั่นบ่ยัก บ้านมันเริ่มอันนั้นแล้วบ่ ไปบ่ ไปหาตัวน่ะ
ไป ไป
ไปถ่ายวิวทางนั้นไป
ไป
สวัสดีค่ะ
โอ้ย ฮ้อนเด้ โอ้ย ตาย ตาย
ไปค้นอุปกรณ์มาพี่นุ มาอยู่พี่
เฮล เฮล ค้นอุปกรณ์มา ไปค้นมาพี่
แล้วก็ตู้ตั้งนี่ครับ
สวยอ่ะ อุ้ย ทะเล นี่แหละ คือทะเลของจริง เฮาเปียกบ่แฮง ไปไผนะ บ่ได้ดอก แม่จ๋า
อยู่บ่อนเก่าซะก่อน
ทางเฮาคือฝนสิตกแท้วะ แป๊บหนึ่งหนู
มาหยังบาดนี่ มาอีกดอนหนึ่งพี่น้อง
ดอนหนึ่ง ตอนนั้นเฮาอยู่ดอน ดอนปูน
อู้ ดอนตัวน่ะ ฮะ ตัวนี้ปะ ตัวผู้
มันบ่เห็น
ตัวปูน
เอามางมหอยจ้ะพี่น้อง งมหอย โคตรสวยเลยบรรยากาศ
เด้ เราก็ถอยเฮือมานำซุมเฮา
สวยมาก
วิวสวย บรรยากาศดีพี่น้อง เพราะว่าท้องฟ้าครึ้ม หมากโป่งเป่ง ใช่ไหม
คนเวลากระเจ้าเอิ้นหมากหยังวะ คนไทยเอิ้นหยังนี่นะ เขาเรียกหมากอะไรหรือ
หมากโป่งเป้ง ก็หมากโป่งเป้งเนาะไอ้บ่าง
ใช่ปะ
ใช่ มันก็ส้ม ผัก บ่แม่น ผักเสียนผี อะไรอย่าง กินไม่ได้ ดอน ดอนหยังไอ้บางตัวนี้นะ เออ เป็นอันเดียวกันวะ เป็นเกาะน้อย ดอนน้อยๆ ตัวนี้เกาะน้อยๆ บรรยากาศดีแฮง
อ๋อ สรุปว่าหอย
ถ่ายอาปิดมาทางพี่เลยเพื่อได้ฟ้า คักอหลี
งามแฮงเนาะ อะไรพ่อถ่ายให้เนี่ยก็โทรศัพท์มา
ผู้ เพิ่นน่ะไปเลย
ได้เล่าได้ภาพไปนะ แล้วบอกมันงาม มันขับก็แน่ อยากไป นี่สวยแฮง นี่ทางนี้ค่ะ
สวยมาก
เฮามาอีก เฮามาอีกเกาะหนึ่งพี่น้อง มันเป็นดอน เป็นเกาะน้อยๆ เป็นดอน
อันนี้คือเกาะเด่นดอน
เป็นเกาะเป็นดอน
ไปได้บ่ทางนี้นะ
น้ำใสๆ
เมื่อได้ใช่บ่
สองเถา
อ้าว ความรัก ความรักมันจางหาย มันมีแต่
เฮ็ดดู
ไอ
เอ๊ะ เอ๊ะ
อะไร
เมือบ่บัดนี้ ปะเมือปะ นี่ นี่ นี่งามอีหลี ทรายนี่ นี่ ปิ้นมาดูฟ้า คือคักแท้อันนี้นะ นี่บ่อนน้ำไหลนี่ อุ้ย ยับมาพี่ฟ้า
นี่หมุนมาแหละตัว
โอ้ย สวยแบบนี้เนี่ย
อุ้ย อุ้ย เขียดตม
สวย แล้วสิไปไสบัดนี้ แล้วสิไปลาดเฮาอยู่ผู้ งามอีหลี ฟ้า ยับมาพี่เจ้าบัดนี้เปลี่ยนกัน มุมนี่ แล้วสิไปไสซะอันนั้นน่ะ แล้วสิไปไส ดินทราย แล้วสิไปไส เป่าเฮือนนะ แล้วสิไปไส ไปถ่าเฮาค้างนะ โอ้ ปิ้นมาทางนี้นะ งามๆ ทางนี้มันเหลื่อมตะเวน ถ่ายมาอีกในอยค่ะ
<laughs> เมื่อไปนอกเลย ดำอึ่งครึ่งมาแล้ว ฝนเริ่มมาแล้ว
เดินเข้ามาพี่ มันเดินมาได้
จะลงบ่ได้ดอกจัน
เราไปก็ได้
ย่างมาเราอะ
บางคนน่ะพี่มันเขาน้ำหมูอะไร
นี่
เออ ไปย่างไปย่าง
เออ ตูดมา
หัวเด้ออองเอาเด้อ
<laughs> ขี่คอโลด
มาแล้วลงไปไป ไปลงไปไปคืนไปคืนเรือ ฟ้าใส คืนลูกคืน
ขึ้นทางไหนคือ
แม่แรก
ขึ้นมาทางหน้า
ขึ้นได้แม่เด้อ
ขึ้นทางหน้าพี่
จัดไป
สินั่งกันจะ
ทบต้นทบดอก
เพจยังกิน
เออนั่งนี่ก็ได้นี่ นั่งนำกันนี่
ไปทางหน้าพูด
หน้าผมไป
ไปแม่น้องดาว
หืม
แม่ลูกแม่
แม่ลูกแม่
เอา
น่าสิไป
ไปเลยค่ะ คุณแม่นั่งอยู่บนเก่าเลย
โอ้ย
ได้ฟ้าบ่คือเพื่อน อีบ้ามันคือว่า
โหอยากอันนี้
ข้างหลังนี่นะ
มาทางนี้ใช่ไหม กินไหม
เมาหยอดเรือ
ไปเรืออะไรกันเลยเนาะ
ซองเรือเนาะ
อืม
ซองเรือเนาะ
นิน บทจับจะตีเลยบ่โทรศัพท์นะเบิร์ดเบิร์ดนะเนาะ
ผู้ใด
โทรศัพท์นะมันแบบว่า
ติดต่อ
โทรศัพท์มันเป็นอัน
ก็นั่นแหละเขาจะบ่ให้เอาผัวน่ะ เอาผัวแล้วมันอุกมันสอ
สบายแต่เฮาเนาะ
เออ
หน้าดำ
กลับเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
จี้ลายกินน้ำ
ไปเบิ่งคลิปเจ้าคลิปตาย
เมื่อได้มาจุ๊บ
ตามมัน
หน้าแดงเบิดมอใดก็ดี จนดำบ่ได้แดงธรรมดาดำพร้อม ตาก็อยากรับพอตาบัดนี้เมื่อย
เหี่ยวปวด
เมื่อยลิ้นน้ำ
ลิ้นน้ำ
หัวดอนหางดอนโค้งมาพี่ ออกทางพี่
งามแท้
ฮะ
งามแฮง
มีหาทางไม่มีมา โอ้นั่นเนี่ยก็ใช่คลิป ครับผมมาได้
เนาะเฮ็ดเกเรอยู่
ไปจุ่มยาดม
ดินเนาะแท้เอาว่า
เดี๋ยวไปไหนหนาวเลย
ไปเมื่อลูกเมื่อเมื่อสุขูสุคนเมื่อเฮือนเฮาบ่เด้อบัดนี้เด้อ
ไปเด้อ
ไปเด้อเมื่อเด้อเมื่อเด้อก่อนเลย ออกมานี่ละลมพี่น้องเอ้ย ใครแต่เฮือพ่อใหญ่เรามันใหญ่
แม่รู้สึกว่าดอนตัวนี้มันใหญ่กว่าเก่าเลยเนาะ
เขาเจ้าคือบ่มาเกี่ยวเอาหญ้าให้งัวเนาะ นั่นดิ
งามแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย น้ำกะพอง ลม ไป โอเคพี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า